ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้สื่อข่าวการเมืองนะฮะของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับซึ่งเราก็จะได้มาอัปเดตนะครับเรื่องราวนะฮะของสถานการณ์การเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะนะ
ครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ถึงสัปดาห์หน้านะครับ ว่าทิศทางการเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผม
ผม ก็เดี๋ยวเราไปพบกับคุณรามปั้นสนธินะครับ ผู้สื่อข่าวการเมืองของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับสวัสดีครับคุณราม
คุณรามสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมได้
ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พิธีกรทั้งสองท่านนะครับครับ
ครับ ครับผมครับผม
ครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับเราอยากให้ครับผมอยากให้คุณรามช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าสถานการณ์การเมืองในช่วงสัปดาห์นี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับสัปดาห์นี้นะครับมันมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างครับ
เชิญได้เลยนะครับ ครับในสัปดาห์นี้นะฮะก็
ครับผม
ทุกฝ่ายก็จับตาท่าทีของพลเอกประวิตรนะครับในฐานะรักษาราชการแทนนายกนะฮะที่มาทำหน้าที่นายกในแบบมีอำนาจเต็ม
ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงท่าทีของนายกตัวจริง
อือฮึ
ว่าจะ ดำเนินการยังไงต่อไปแล้วซึ่ง ในส่วนของ บิ๊กป้อมนะฮะ
ครับ
ก็มีความระมัดระวังตัวในการใช้อำนาจ
อือฮึ
ก็อย่างเช่นการประชุมครม.ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ก็ท่านก็ไม่ไปนั่งในตำแหน่งประธานประชุมครม.
อืม อ่า
ที่เป็นตำแหน่งของบิ๊กตู่
ครับ
นะฮะแล้วก็เหมือนกับแบบการท่าทีการให้คงให้ข่าวก็พยายามจะหลีกเลี่ยง การกระทบกระทั่งที่จะไป
อืม
ทำให้ถูกมองว่าอยากเป็นนายกแย่งตำแหน่งน้องนะครับ
อ่าครับ
อ่า
ขณะที่ แย่งตำแหน่งน้อง รวมทั้งการให้สัมภาษณ์สื่อก็จะหลีกเลี่ยง
อืม
การให้สัมภาษณ์สื่อเพราะว่าไม่อยากให้มีประเด็นทำให้ถูกแบบถูกเตรียมว่าพี่น้องทะเลาะกัน
ครับ
ครับ
อืม
ส่วนบิ๊กตู่แม้จะไม่เข้าครม.แต่ก็ยังไปปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงกลาโหม
ครับ อ่า
แล้วก็ พยายามโชว์ภาพว่าตัวเองยังสู้ต่อสู้อยู่
อืม ครับ
และพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่ตอนนี้นะฮะในกระแสการเมืองเนี่ยเขาก็พยายามจะมองว่า ทั้งสองคนเนี่ยแตกคอกันหรือเปล่า
อืม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ ลูกน้องของแต่ละฝ่ายก็ต่างจะเชียร์ทั้งคู่ ส่วนลูกน้องของฝ่ายบิ๊กป้อมก็อยากจะให้เจ้านายตัวเอง ถือตำแหน่งรักษาการอย่างนี้ต่อไป
อืม
ยาวๆ
อ๋อเหรอครับ
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ทางการเมืองนะฮะเพื่อที่มีประโยชน์ทางการเมือง
ครับ ครับ
แต่ประโยชน์ทางการเมืองเพื่อเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้พวกลูกพรรคในสาย ฝ่ายของบิ๊กป้อมเขาก็เหมือนกับแบบว่า เคยเรียกร้องอะไรทางฝั่งบิ๊กตู่อะไรก็ไม่ค่อยจะได้รับการตอบรับ
อ๋อครับ
แต่พอนายตัวเอง
อืม
มามีอำนาจตรงนี้แล้วก็อยากจะให้รักษา อำนาจต่อไป
ครับ
ส่วนของบิ๊กตู่ก็ต้องแสดงความมั่นใจ
ครับ
ท่ามกลางกระแสข่าวตอนแรกภายหลังศาลสั่งหยุดหน้าที่อาจจะไม่รอดแต่เพื่อมาดูปฏิกิริยาท่าทางอะไรก็เห็นว่าบิ๊กตู่ก็ยังสู้อยู่มันก็เลยทำให้เกิดการตีความไปได้หลายอย่างซึ่งสุดท้ายมันก็อยู่ที่ศาลและมาดูนะครับเป็นคนตัดสิน
อืม อืม
ขณะที่ความสัมพันธ์ทั้งคู่เนี่ย ก็ มีคนพยายามจะมาเคลียร์ว่า ก็ยังไปด้วยกัน
อืม
หรือยังไปด้วยกันยังราบรื่นกันดีอยู่แต่สุดท้ายเรื่องนี้ว่าจะไปด้วยกันได้ไม่ได้หรือขัดแย้งกันจริงก็น่าจะเกี่ยวข้องกับว่าคำสั่งของศาลออกตัดสินมามากกว่าครับ
อืม
ครับผม
อืม
อ่าฮะอันนี้เป็นเรื่องจับตาคือตอนนี้เรื่องของสถานะสองคนเนี่ยเรื่องอำนาจก็คือต้องรอให้ศาลตัดสินก่อน
อืม ครับ
ครับ
นะแต่ในระหว่างทางเนี่ยตอนที่ บิ๊กตู่อยู่กับที่เนี่ยมันก็เป็นโอกาสของบิ๊กป้อมน่ะที่จะใช้ อำนาจในฐานะนายกเนี่ยได้เต็มที่
ครับ
ครับ เพราะว่าในตอนนี้
เพื่ อจะปูทางทั้งก่อนหน้านี้ก็เรื่องข้าราชการตำรวจ
อืม
เรื่องนั่งเรื่องอาจจะควบคุมเรื่องการโยกย้ายข้าราชการต่างๆได้
ครับ
รวมถึงการ อนุมัติงบเทงบให้พื้นที่ของสสพลังประชารัฐหรืออะไรก็แล้วแต่
ฮะฮะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายที่ เพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
และในแง่ของ วาระ
ครับ
8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฮะที่
ครับ
จะต้องชี้แจงต่อศาลเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผ่านไปแล้ว7วัน
ครับ ครับ
เหลือเวลาอีกประมาณ7 วันถูกไหมฮะ
ครับครับ ครับ ครับ หลัง ศาลสั่งอยู่กับที่แล้วก็มี ให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงภายใน15 วันนะล่าสุดมีข่าวร้อนๆเลยฮะว่าทีมฝ่ายกฎหมายนะฮะของพลเอกประยุทธ์ได้ทำคำชี้แจง
ครับ ครับ
ไปให้ศาลวันนี้แล้วฮะมีความยาวประมาณ20แผ่นกระดาษโดย
อืม
อ๋อ
ชี้แจงให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์สามารถ ดำรงตำแหน่ง ต่อไปได้โดยมีรายงานข่าวแจ้งว่าในข้อต่อสู้ของพลเอกประยุทธ์ก็คือ พลเอกประยุทธ์เกิดขึ้นจากการเลือกตั้ง ปี 62 โดยสภา
ครับ
โดยพรรคการเมืองเป็นคนเสนอชื่อผ่านขั้นตอนกระบวนการของสภาสส
ครับ
เป็นคนเลือกนายกและมีการโปรดเกล้า
ครับ
ฉะนั้นประยุทธ์ต้องเริ่มนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ต้องเริ่มนับตั้งแต่ กระบวนการเลือกตั้งปี
ครับ
62 ขณะที่
อืม
ใน5ปีแรก ที่พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกซึ่งท่านเป็นมาโดยตำแหน่งการยึดอำนาจ และโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
เป็นคนเลือกท่านขึ้นมา เป็นนายกไม่สามารถเอามาใช้ได้กับแล้วมัน กระบวนการมันแตกต่างกัน
อืม อืม
อืม
จึงไม่สามารถเอามาใช้กับ การ ดำรงตำแหน่ง8 ปีได้ครับ
ครับผม
อืม
จึงเชื่อว่าข้อต่อสู้ของพลเอกประยุทธ์ก็คือต้องนับตั้งแต่ปี 62 ฮะ
ครับ
แล้วก็ไปสิ้นสุดในปี 2570 แต่ส่วนจะ
ครับ
ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับศาลท่านวินิจฉัยซึ่งก่อนหน้านี้มือกฎหมายรัฐบาลอาจารย์วิษณุก็เคยออกมา ยอมรับว่าการนับการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ ว่าผ่านสนช 5 ปี
ครับ
กับการที่สสเป็นคนเลือกมา3 ปีเนี่ย มันมีนัยยะสำคัญที่ทำให้ชี้เป็นที่ตายของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ครับ
ครับผมก็อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของคำชี้แจงของท่านนายกเนาะ
อืม
ครับ
ฮะคุณรามฮะ
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดว่า
วันนี้ร้อนๆเลยครับ
ครับแล้วถ้าเกิดในกรณีอย่างเช่นคืออย่างยังไงเราก็ต้องฟังคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญถูกต้องไหมครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ทีนี้ทิศทางมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าครบวาระ8 ปีเรียบร้อยแล้วกับได้อยู่ต่อทิศทางมันจะแตกต่างกันยังไงเขาจะมีการเตรียมการกันยังไงไหมฮะคุณราม
อืม
เบื้องต้นต้องดูก่อนว่าศาลตัดสินยังไง
ครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เอารอดหรือไม่รอดก่อนครับ
อ่า
อืมเอารอดก่อนเอารอดก่อน
สมมุติสมมุติถ้ารอดสมมุติถ้ารอด
ถ้าท่านพลเอกประยุทธ์รอดก่อน
ถ้ารอด
ครับ
ถ้ารอดก็ต้องดูว่าศาลให้อยู่นับตั้งแต่ปี 60 หรือให้นับตั้งแต่ปี 62 ถ้า
อ๋อครับ
อืม
ให้นับปี 60 พลเอกประยุทธ์ ก็จะเป็นได้อีก2 ปี
ครับ
อืม
2 ปี นับปีนี้ด้วยอีก2 ปีก็จะสามารถ กลับมา เป็นนายกมีอำนาจเต็มสามารถอยู่ไปถึงหมดวาระในมีนาปี
ครับก็คือปี
66 ได้
อ่า
หน้าครับ
เป็น ก็ได้เป็นประธานเอเปก
อ่าครับ
อืม
ได้จัดเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกา
อืม
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำการเมืองต่อจะทำไม่ทำไม่รู้นะแต่มีทำการเมืองก็อยู่ในตำแหน่งนายกอีก2
ครับ
ปี
ครับ
ครับ
แต่วาระรัฐบาลอีก10 ปีอีก2 ปีหลังก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อืม
อืม
จะเป็น เลือกตั้งนายกคนใหม่ อะไรยังไงก็เป็นเรื่องอนาคตหรือจะเป็นบิ๊กป้อมหรือจะเป็นคุณอนุทินหรือจะเป็น ฝ่ายพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าศาลตัดสินว่า
อ่าครับ
นับตั้งแต่ปี 62พลเอก
ครับ
อืม
ประยุทธ์ก็จะมีเวลาเล่นการเมืองไปอีก6 ปี
อืม
ปี 70นะถึงปี70ผมไม่แน่ใจว่า
อืม อ่าฮะ
70 70อ๋อมีเวลาจะเล่นการเมืองอีก4 ปีโทษทีขอไป
ครับ
อีก4 ปีก็
ครับ
กลับมาเป็นในรูปแบบเดิมอยู่มีครบวาระ มีอำนาจเต็มแล้วก็มีสิทธิ์เล่นการเมืองได้อีก4 ปี
ครับ
ครับ ก็ขึ้นอยู่ว่า4 ปีนั้นพลเอกประยุทธ์จะ ไป เป็นแคนดิเดตในนามพรรค พลัง ประชารัฐหรือจะไปรวมไทยสร้างชาติ
อ่า
ครับ
ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งแต่ถ้ากรณี พลเอกประยุทธ์ไม่รอด
ครับ
อาจารย์วิษณุเครืองามเคยบอกว่าครม.ก็จะสิ้นสภาพไปทั้งหมด ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่รอดให้ภาพไปหมดแต่ทีนี้
อ๋อ อือฮึ
อืม
ก็จะมีอำนาจถืออำนาจรักษาการ นายกก็จะรักษาการ พลเอกประยุทธ์ก็ยังรักษาการได้ครม.
ครับ
ก็รักษาการใหม่รักษาการได้แต่ทีนี้ก็เรื่องขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเมื่อถูกศาลสั่งแล้วท่านจะอยู่รักษาการหรือจะสละสิทธิ์
อ่า อืม
ครับ
ถ้ากรณีสละสิทธิ์บิ๊กป้อมก็ถืออำนาจ รักษาการ
ครับ
ต่อไปแต่ในขณะเดียวกัน มันก็ต้องมีการ สรรหานายกคนใหม่ในช่วงระยะเวลาที่เหลือ
ครับ
จนหมดวาระ
ก็คืออีก7
อืม
ประธานชวนก็ต้องเรียกประชุมรัฐส
เดือน ฮะ
ภาที่ประกอบด้วยสสสวครับ
ฮะฮะ
เพื่อคัดเลือกนายกคนใหม่
ครับ
ซึ่งก็ต้องใช้นายก บัญชีในตะกร้า
อืม
ซึ่งก็ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็จะมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะของพรรคประชาธิปัตย์คุณ
อืม
ครับ
อนุทินชาญวีรกูล
ครับ
ของพรรคภูมิใจไทย
ครับ
แล้วก็จะเหลือ ของพรรคเพื่อไทยก็มีคุณหญิงสุดารัตน์ซึ่ง
ครับ
ย้ายจากพรรคเพื่อไทยไปแล้ว
ครับ
อืม
มีท่านชัชชาติสิทธิพันธ์
ครับ
ไปเป็นผู้ว่ากทม
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็คุณชัยเกษมนิติสิริ
ครับ
อดีตอัยการซึ่งมีรายชื่ออยู่ทีนี้ก็ต้องมาเลือกกัน
อ่า
ซึ่ง ถ้าเลือกโดยวิถีปกติ ใครได้คะแนนสุดก็ได้เป็นนายกไป
อืมครับ
แต่ทีนี้มันก็มีเสียงเล่าว่า เนื่องจากกลไกในรัฐสภาเนี่ย มันมีเสียงของสว250ซึ่งอาจจะถูกมองว่าอยู่ฝ่ายผู้มีอำนาจ
อืม
ฮะ
รวมกับพรรคพลังประชารัฐที่มีสสเกือบ100 คน
ฮะ
จะยอมให้เกิด การเลือกบัญชีในตะกร้าสำเร็จหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าไม่สำเร็จถ้าไม่สำเร็จก็เลือกกันไม่ได้
ครับ
บิ๊กป้อมก็ถืออำนาจรักษาการต่อไป
อืม
อืม
หรืออีกช่องหนึ่งถ้าอยากต้องการเรื่องสำเร็จ ในเรื่องในตะกร้าไม่ได้ก็ต้องไปใช้เสียงนายกคนนอก ซึ่งทีนี้ก็ไม่รู้ว่านายกคนนอกเนี่ยมันจะมีใคร
อืม
ครับ
แต่ที่ได้ยินมาก็คนในพรรคพลังประชารัฐ กับสวบางส่วนเขาก็อยากจะดันพลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายก
อ่า
อืม
แต่ถ้าถามความเห็นผม ก็คิดว่าบิ๊กป้อมก็คงจะไม่อยากเป็นนายกคนนอกในสมัยนี้ก็คงจะถือถ้าในกรณีเลือกบัญชีในตะกร้าไม่สำเร็จจริงๆบิ๊กป้อมก็อาจจะถืออำนาจรักษาการเนี่ยอยู่กันไปถึง
ครับ ไปเรื่อยๆอืม
เลือกตั้ง
ครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้โดนข้อครหาว่าแย่งเก้าอี้น้องหรืออะไร
อืม
อ๋อ
ต่างๆส่วนบิ๊กป้อมจะกลับมาเป็นใหญ่อะไร
อืม
ยังไงก็ ไว้การเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับอ่า
ครับผม
คุณ
อ่า
ครับ
คุณรามครับอีกประเด็นหนึงครับเห็นมันมีกระแสเรื่องของการปรับครมฮะเพราะว่าในช่วงนี้มันมีเรื่องของรัฐมนตรีที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หลายคนนะฮะแล้วก็มีตำแหน่งที่มันว่างอยู่ตอนนี้
ครับ อ่า ครับครับ
สี่ตำแหน่งตอนเนี้ย
เรื่องกระแสการปรับครมนี่มันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนครับ
ครับ
กระแสปรับครม.มันเกิดขึ้นตอนหลังที่ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับ
ครับ
จาก ครูโอ๊ะฮะ
ครับ
คุณกนกวรรณ
วิลาวัน
นะฮะ
ครับ
วิลาวัลย์ครับ
ครับ
ถูกศาลฎีการับคำร้องเรื่องบุกรุกป่าเขาใหญ่ก็ทำให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ทีนี้ มาประกอบกับช่วงมันมาสอดคล้องกับที่บิ๊กป้อม มามีอำนาจรักษาการ ซึ่งก่อนหน้านี้คนในพลังประชารัฐก็อยากจะให้บิ๊กตู่เนี่ยปรับครม.ในสองตำแหน่งที่ว่างหลังจากที่เคย
ครับ อืม
นายก บิ๊กตู่นะเคยปลดร้อยเอกธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มออก
ครับ
ครับ
จากตำแหน่งแล้วยังว่างอยู่เพื่อที่จะหาคนมาทดแทน เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
นะฮะซึ่ง สถานการณ์เนี่ย จะปรับหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือรอกรณีคุณนิพนธ์
อืม
พรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ครับ อืม
ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดอ่านคำวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีฮะ
ครับ
ครับ
ว่าจะพ้นหรือเปล่าฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าศาลตัดสินว่าพ้น ทีนี้ ตำแหน่งครม.ในสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็ว่างของภูมิใจไทยก็ว่าง
อืม
ของพลังประชารัฐก็ว่างอีก2ตำแหน่งรวมเป็น4ตำแหน่งมันก็
อืม
ครับ
เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะฮะว่า บิ๊กป้อมจะใช้โอกาสนี้ปรับครม.ในโค้งสุดท้ายเพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้ง
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหาของพรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวแล้วมันเป็นปัญหาของพรรคร่วมด้วยแล้วว่าเขาอาจ
อือฮึ
ครับ
จะต้องการคน เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ในช่วงการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
หรือบิ๊กป้อม จะต้องรอให้บิ๊กตู่มีการตัดสินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญพ้นหรือไม่พ้นก่อนถึงจะ
อืม
ให้บิ๊กตู่รอดก็ให้บิ๊กตู่เป็นคนมาปรับ
ครับ
แต่ถ้าไม่รอดบิ๊กป้อมอาจจะรอสถานการณ์ตอนนั้น
ครับ
ครับ
อ่า ก็แสดงว่าต้องมีหลายขยักที่ต้องจับตาดูนะถึงก็คืออันดับแรกเลยต้องดูเรื่องของการคำวินิจฉัยของท่านพลเอกประยุทธ์ก่อนนะครับเรื่องนายก
ใช่หลาย
ครับ
8 ปีก่อน
ใช่
แล้วถึงจะดูล็อกอันอื่นต่อไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดกรณีว่าอยู่ดีๆบิ๊กป้อมเกิดปรับครมไปในช่วงนี้แล้วเนี่ยเสร็จแล้วท่านนายกเนี่ยถ้า
แต่อืม
ครับ
เกิดศาลตัดสินแล้วนะฮะว่าโอเคสามารถเป็นนายกต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยฮะคำสั่งนั้นมันจะเป็นยังไงล่ะ
รอด ก็
ถ้ามีการปรับคณะรัฐมนตรี
คำสั่งนั้นมันก็ คืออาจารย์วิษณุบอกว่าก่อนหน้านั้นคือ บิ๊กป้อมมีอำนาจเต็ม
อ๋อครับ
ครับ
คำสั่งก็คงจะสมบูรณ์ไปครับ
ครับ
อืม
แต่ในแง่ของ
การเมืองเนาะ
การในแง่มุมการเมืองอาจจะมองเรื่องความไม่เหมาะสมการฉวยโอกาสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืมอืม
คือ ถูกมองว่าไม่สง่างามฉวย
อืม
ครับ
จังหวะ
ครับ
ตอนน้องไม่อยู่
จ้า
ก็จะถูกโจมตีอย่างนี้ได้มากกว่า
ก็กลายเป็นมุมขัดแย้งของระหว่างสองปออีกต่างหากอ่า
อารมณ์ประมาณนี้
ครับผมแต่จริงๆแล้วทั้ง
ครับ
นะครับ
สามปอนี่ในแวดวงของผู้สื่อข่าวที่มองกันเนี่ยเขาก็ยังรักกันดีไหมฮะคุณราม
ก็ รักกันดีไปด้วยดีแต่บางเรื่องก็อาจจะมีเรื่องขัดใจขัดคอกันนะครับ
อืม
ครับ
แต่สุดท้ายก็รักกันดีหรือเปล่าไม่รู้อาจจะน้อยลงนิดหน่อยแต่ก็สุดท้ายถ้าในเรื่องทางการเมืองมันก็ยังต้องไปด้วยกันก่อนครับ
ครับ
ครับ
ส่วน คือ ถ้าจะถามว่าใครได้ไปไกลกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยคือบิ๊กป้อมวางท่ออำนาจได้ไปไกลกว่าบิ๊กตู่แน่นอนครับเพราะบิ๊กป้อมมีพรรคการเมืองมีอะไรแล้วก็ไม่มีเรื่องวาระ
อืม
มาห้ามเว้นแต่ตัวเองจะทำไม่ไหวแล้ว
อ่าครับ อ่า
ครับ
ครับ
ขณะที่บิ๊กตู่เนี่ยก็มีเงื่อนไขหลายขยัก
ครับ
ครับ
ที่จะไปต่อ แล้วถ้าสมมติบิ๊กตู่ไปไม่ได้ คนที่อาจจะแห้งเหี่ยวด้วยก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติที่เกิดมาเพื่อจะมารองรับบิ๊กตู่ก็ไม่รู้จะเอาตรงไหนจุดไหนไปขาย
อ่า
ครับ
อ่าครับ
แต่บิ๊กป้อมก็จะมีพรรคพลังประชารัฐมีสว มีพรรค บิ๊กน้อย
ครับ
มีพรรคร้อยเอกธรรมนัสซึ่ง
อืม ก็ยัง
วางท่อมากขณะที่สสส่วนใหญ่
อ่า
เขาก็ยังอยู่กับบิ๊กป้อมแต่ส
ครับ
อ่า
อืม
สที่นับหัวได้ที่อยู่กับบิ๊กตู่ก็ไม่มี
ครับ
อืม
นะฮะ
แต่ว่าตั้งแต่มาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยดูเหมือนบิ๊กป้อมจะคึกคักกระฉับกระเฉงมากขึ้นเนาะ
คุณรามไม่สังเกตไหมครับ
ครับ ก็ด้านหนึ่งก็คือต้อง โชว์บทบาทตัวเองหน่อยฮะไม่จะได้แบบมีความพร้อม
อืม
แล้วก็ไม่ให้ถูกบูลลี่
ครับ
อ่า
ก็มีการปรับตัวปรับบุคลิกไม่มีพนักงานมาต้องเกาะไม่อะไรยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อให้ภาพลักษณ์ดูดีครับแต่
อ่า อ่า
ครับ
ผลจะเตรียมพร้อมหวังสูงไปกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูครับเพราะว่าบางฝ่ายก็มองว่าก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมว่าทำให้สังคมเห็นว่าเป็นนายกได้นะ
อ่า อ่า
ครับอ่า
เดินเหินได้นะไปนู่นไปนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ตัวจะแตกหักหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายเราต้องดูในเรื่องคำสั่งนี้กลับไปที่เรื่องศาลนะครับ
ครับผม
ครับ
เพราะว่าถ้าตราบใดที่ผมคิดว่าถ้าเขายังรักใคร่อะไรกันดีอยู่อ่ะ บิ๊กตู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
ครับผม
พูดมากกว่านี้เดี๋ยวก็ไม่ได้
เออก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคุณรามนะคือจุด
<laughs> ครับผม ครับ
ครับ
หมุดหมายสำคัญก็คือต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแหละ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะฮะกรณีว่า
ใช่ครับ
ท่านนายกเนี่ยครบ
ครับ
8 ปีแล้วหรือยังเนาะ
ครับ
ครับเป็นจุดสำคัญของไฮไลท์ของการเมืองไทยที่จะพลิกโฉมเปลี่ยนโฉมอะไรอยู่ที่โฟกัสไปที่ เรื่องคำพิพากษาไอ้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเลยครับ
ครับผม
โอเค
การเมืองอนาคตจะเป็นยังไง
ครับผมครับคุณรามครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาสรุปภาพนะของแวดวงการเมืองเนาะทั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงสถานการณ์วันข้างหน้าด้วย
ครับ ครับ
นะว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่โอพี่ก้องครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ